สี่มาล้านเปอร์เซ็นต์
สี่เฮ็ดจังได๋ปู่
สี่เนี่ยสี่บีบให้รั้นคั้นให้ตาย เสือกผูกพร้อมแกเลยนะครับสี่มาล้านเปอร์เซ็นต์สี่หนึ่งสี่เจ็ดขอให้พี่น้องสุขสมวันมาน
เก้าเหรอปู่
เก้าพักผ่อน
นอนอัดลาด
นอนอาลาดครับ
สี่มาแทน
สี่มาแทน
ครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
สวัสดีค่ะ
หกเจ็ดเอารายงานตัวมีช่องอะไรบ้างครับ
เพชรพารวยค่ะ
มนทการพารวยค่ะ
เจ๊ตังคนภูไทย เจ๊ตังพารวยค่ะ
ออนซอนถิ่นอีสานอ้ายพองพอง
หนุ่มบาส channel ครับ
บ่าวอีสานที่เปลี่ยนครับช่องน้อยๆมาน้ำมูเพิ่น
แล้วก็น้องแกม channel ครับผม
น้องแกม channel
ครับ เดินทางมาฮอดมาถึง
วันนี้ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกๆท่านทุกๆช่องเนาะ
ครับผม
ที่กำลังติดตามดูปู่เทพ
ครับ
นะครับ อยู่ในขณะนี้เด้อที่นี่ทิพย์สถานปู่เทพบ้านธรรมเมตตาธรรมครับ บ้านเลขที่ ยี่สิบแปด หมู่ สิบห้า บ้านกะทิ ตำบลปราศาสตร์อำเภอห้วยทับทัน จังหวัดศรีสะเกษครับ
ถึงว่าบ้านกะทิน้ำไหลอาจารย์เฮ็ดได้กะทิคือพูดให้ผมกิน
ครับ วันนี้ได้กินแน่นอนครับ
ไม่ได้ได้กินอีก
เพียบครับ
โอ้โห ทั้งได้กินทั้งได้แนวทาง
ครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ทิพย์สถานปู่เทพด้วยความยินดียิ่งครับ
ครับผม
ค่ะ
สำหรับ
แนวทางวันที่หนึ่งมีนาคมหกเจ็ด
เนี่ย เอาสองตัวเนาะ
เอาสองตัวครับผม
หรือเออเอาสองตัวเนาะ
สองตัวก่อน
เอาสองตัวก่อนรอพี่ใหญ่เราก่อนเนาะ
สองตัว
ปูว่าเอาสองตัวไปก่อน ไปกินให้อิ่มท้องก่อนค่ะมาเอาสามตัวมา
ครับ ซื้ออะไรก็ได้ให้มีสี่
สี่ยังไม่หนีเลยครับ
เมื่อนี้ขายใต้กับวันนี้
ขายใต้กับ
สี่มาล้านเปอร์เซ็นต์เลย
สี่มาล้านเปอร์เซ็นต์
ครับ ใครว่าสีไม่มานี่มาพนันกับปู่เทพเลย
แล้วเก้าล่ะครับอัดโบ
ฮะ
เก้าล่ะ
เก้าไม่มี
เก้ามันพักผ่อนนะบ่
เก้าพักผ่อนนอนแล้ว
ฮะ
เก้าพักผ่อนนอนแล้วถ้าจะมาหกมาแทน
อ้าว
ครับ
ในเขาว่าเก้ามาทั้งปี
ไม่มา เพราะเก้าพักผ่อนแล้วหกมาแทนหกกับเก้าตัวเดียวกัน มันแบ่งครึ่งแล้ว
ครับ
ปีมหามงคลใช่ไหม ผมคิดว่าเก้าจะไม่มานะเมื่อกี้เนี่ยมันยังมาอีกเก้าห้าใช่ไหม
ครับ
แปลกไหม แปลกมากหกมาไหมเมื่อกี้หกหลบ คราวนี้ถ้าเก้าหลบหกขึ้นมาแทนทันที มันต้องหลบกันคนละฝ่าย เพราะปีมหามงคลเก้ากับหกมาอีกเลยนะครับสำหรับวันนี้ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีสี่ครับ พิเศษไหมจะพิเศษไหม
สี่อะไรครับ
พิเศษคือสี่หนึ่ง
สี่หนึ่ง
ครับ
สี่
พิเศษคือสี่หนึ่ง
สี่หนึ่ง
หนึ่งไม่ต้องหนึ่งสี่สี่หนึ่ง
อย่างเดียว
ครับ ถ้ากลับเขาสัวมันหลายถ้ามันใจในตู้ประเทศบ่เคยเห็นมันกลับจักเถื่อนะครับ ไม่เคยเห็นมันกลับสักที ไม่รู้ว่างวดนี้จะกลับไหม แล้วแต่พี่น้อง เอฟ ซี ถ้าเชื่อปู่เทพก็ไม่ต้องกลับ ถ้าเชื่อตัวเองก็กลับ กินเขามันต้องมีกลับคือว่าล่ะเนาะ
ถูกต้อง
พิเศษเลยคือสี่หนึ่ง
สี่หนึ่ง
ครับ กั้นไว้คือสี่เจ็ด
สี่หนึ่ง
โต้ใดโต้หนึ่งเลยครับ มาแท้แน่นอน ล่าง
ล่าง
ล่างอย่างเดียว
ล่าง
เออ
ล่าง
ข้างล่างเลย
ล่าง
ล่างอย่างเดียว
ข้างล่างเลย
เน้นล่าง
ครับสี่หนึ่งสี่เจ็ด
สี่หนึ่งสี่เจ็ด
แล้วก็หกหนึ่งนำ
เอ้า
หกหนึ่ง
หกเจ็ดนำ
โอ้
หกเจ็ด
หนึ่งหกเจ็ด
ตัวเดียวกัน หกบ่เป็นเก้า หกเป็นหก
หกเป็นหก
เป็นหก
แต่ว่าหนึ่งเป็นเจ็ด
อ้าว
นะ
อ้าวฟังให้ดีเด้อ
นะครับคราวนี้มีเฮเมื่อกี้มันออกสี่สามแล้วพี่น้องอย่า
มีเฮ
อย่าอย่าวิตกกังวลเด้สี่สาม
ครับ
ถ้ามันออกสี่เจ็ดล่ะเหตุจังไดถ้ามันออกสี่หนึ่งเหตุจังไดนะครับพิเศษเลยสี่หนึ่ง
ค่ะ
ล่องลงมากก็คือสี่เจ็ด
ครับ
พิเศษเลยคือหกหนึ่ง ล่องลงมากคือหกเจ็ดหลักเท่าหลักเท่ากัน
หกเจ็ด ครับ
นะครับหกแทนเก้าได้แต่ว่าเก้าไม่มาเอาหกตัวเดียวอย่าเอาเก้านะครับ
ครับ
เนี่ย
เก้าว่าใช่ครับปู
เก้าเก้าไปไหนครับอาจารย์
เก้าพักผ่อน
เก้าพัก
เก้าพักผ่อน
เก้าพักผ่อน
เก้าเก้านอนรอ
นอนแล้วจะมางวดใหม่
เก้าพักผ่อน
รอก่อน
เก้านั่นนะ
มาบ่อยแล้วต้องพักผ่อน
เก้าพัก
อุ้ยมันมาตั้งแต่เจ็ดเก้า
ครับ
อืม
ทำงานเยอะแล้ว
ใช่ไหมล่ะมาศูนย์เก้า
ศูนย์ เก้าหนึ่ง
มาเก้าห้ามาเก้าห้า
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่งอีก
เก้าหนึ่ง
เออมันมาตั้งหลายอย่างมาตั้งแต่ปีใหม่มาเก่ามาสีหาโต
ครับ
อุ้ยปีมังกรจะนี้จังว่าดุแท้พี่น้องว่า
ครับ
นะครับ นอนนอนก่อน
เขียนเขียนให้หน่อย
งวดนี้
งวดนี้นอนก่อนเก่า
เก้าล่าแล้ว
พร้อมแล้วจอยแล้ว
พร้อมแล้ว
จอยแล้ว
พร้อมแล้วช่วยเราพักผ่อน
ครับหกมาแทน
พักก่อน
หก
นะครับ
เก้าพักหกมา
สี่ทำไมถึงว่าสี่มาวันนั้นฝันเห็น งูสีทองมันขึ้นเกี้ยวอ่างน้ำมนต์ตรงนี้ตรงเดิม
ครับ
ก็เลยมั่นใจว่า งวดงวดที่ต่อมาวันนั้นปู่ให้สี่สามเด้
ครับผม
มันก็ออกสี่สาม งวดนี้ถ้าว่าสี่หนึ่งล่ะ ถ้ามันออกสี่หนึ่งก็ งามดีบอนุบาท
ครับผม
เออ
สี่หนึ่งหกหนึ่ง
งามเลย
สี่เจ็ดหกเจ็ด
พี่น้องยังย่ำตัวเก่าอยู่เด้อนี่
นี่
ย้ำตัวเดิมนะคะท่านผู้ชม
ครับซาซาเด้อปูสิให้เบิ่งซาซาทุกซองนี่ นี่ครับ
สี่หนึ่งหกหนึ่งสี่เจ็ด
เอาลงนิดนึงครับปู
ครับ
หกเจ็ด
เดี๋ยว เอฟซี
นี่
เพิ่นสิว่าทายบ่เป็นไม่เห็นตัวเลข
ครับ เพิ่นบ่เห็นหน้าปูครับ
นี่
เลยเพิ่นสิว่าเนาะ
อ่า
นี่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวปูสมุนให้เบิ่ง
ครับเอาช้า
นี่ครับ
ซ่าๆแต่ละช่องเด้อครับ
เอานี่ครับ บักหลายเห็นว่าทั้งบน
เห็นครับผม
โอ้
ๆ
นี่ครับลองเบิ่งเด้อ
เอานิดนึงอีกนิดนึงครับพอครับผมเอาเบรกครับนิดนึง
แป๊บนะแป๊บ
เบรกเนาะ
ครับเบรกไปก่อนครับ
stop
สี่หนึ่งหกหนึ่ง
นับครับ นับหนึ่งนับสองนับสามไปแล้ว
สี่เจ็ดหกเจ็ดอ่า
อ้าว
อ่าหมดเวลา
หนึ่ง
สอง สาม
อ่ะย้ำมา
โอเค
แชะ
กล้องนี่มาในปุ๊บ
ถ้าเพิ่นแคปทันดู
นะคะ หนึ่งสองสามสี่
แชะ
โอเคค่ะ
แชร์นะครับ
แชะ
อืม
โอเคค่ะ
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นจะว่าให้ดูให้ดูนิดเดียวแคป
ถือว่าครับ ชัดเจนไหมครับ
ชัดค่ะ
ไม่ทันเลยสิ
ชัด
เจเออ
สี่หนึ่งหกหนึ่งสี่เจ็ด
สื่อหยังก็ได้ให้ไม่ซีนะครับ
วิ่งสี่ลูดสี่
วิ่งสี่รูด
วิ่ง
ครับ
สี่
สี่รูดสี่
คำว่าสี่ของปู่เทพสี่หนึ่งก็คือสี่เจ็ด
ครับ
แลนลูดไปเลยสี่ถ้าคนมัก ถ้ามันพลาดสี่หนึ่งนี่มันต้องออกสี่หยังแท้แต่ปูปากันว่าสี่หนึ่งกับสี่เจ็ด
ครับผม
นะครับถ้าแม่นหกต้องเป็นหกหนึ่งกับหกเจ็ดเท่านั้น แค่นี้เอง
หลักหลักยืนสี่
แต่ถ้า
ยื่นซีไว้เลย
จะเอาเม็ดเดียว
ครับ
ปูบอกหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกัน
ก็คือ สี่หนึ่งแม่นมาค่ะปัว
แมน
สำหรับผู้เพิ่นว่าโอ้นี่ห้าบาท
กะซื้อสีหนึ่ง
เท่านั้นเนาะค่ะ
แมนบ่ต้องกลับนำ
ล่างไม่ต้องกลับ อืมบาท
เพราะว่าสถิติของปูนี่มีแต่ตรงๆเลย
ไม่ต้องกลับพี่น้องถ้าแม่นกลับ ถ้าแม่นซื้อสี่หนึ่งแล้วมาซื้อหนึ่งสี่อีกมันเสียเงินหลายเด้ ถ้าแม่นปูเพิ่นสิให้จังได๋ก็เข้า แม่นบ่ถ้าบ่ออกก็อย่าด่าปู่เทพได้ว่าปุ้ยออกสี่ออกหนึ่งสี่ปู่เอ้ยพ่ออยากโดดน้ำตายว่าซั่น แม่นบ่เออ
ครับ สถิติที่ผ่านมานี่บ่ได้กลับเลยบ่ครับ
แม่นบ่กลับเลยบ่กลับเลย
ที่เข้ามา มีแต่เข้าตรงๆเนาะครับเนาะ
บงตรงเลยบ่กลับ
เอา ก็เลย
นะครับบ่กลับ
ครับ
ฝันว่าทักษิณเขามาหาเด้
ฝัน
อดีตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยเฮา
ค่ะ
มามาหาผม บอกว่า หำบอกเป็นภาษาเหนือนะครับ
ค่ะ
เฮาอยากไหว้มังกรโต ครับผมก็ซี่นั่นเด้ป๋าผมว่านั่นเด้ป๋า
ค่ะ
ผมก็เลยสะยุงตื่นแต่บ้านเลขที่ผมสองแปดเด้ เลขทักษิณนั่งรถกับเฮือนกันหนึ่งสี่มันอันแล้วป้าเนียนบ่ขายแล้ว ผมให้ก่อนที่ อดีตท่านนายก สิออกจากเรือนจำนี้ ก่อนสิขี่รถไปบ้านเพิ่นเด้
ค่ะ
ทะเบียนรถ หนึ่ง หนึ่งสี่บ่หรือหนึ่งสี่หนึ่ง บ่มีขายแล้วพี่น้อง
อ๋อ ไปตรง
อืม
กับทะเบียนรถ
ยังดีปู่เทพปล่อยก่อนล่วงหน้าตั้งห้ามื้อ งวดก่อน
ค่ะ
ค่ะ
คณะสันบรรดาคณะ เอฟ ซี ผู้ที่แอดไลน์ปู่เทพซื้อบ่ได้แท้ตอนนี้เบิดหาหม่องใดก็บ่มี ถ้าออกออกแท้นะบางคนพี่น้อง YouTube พี พี ตกข่าว นะครับตกข่าวเลยว่า ท่านนายกเราอายุกี่ปี เจ็ดสิบสี่ปีอีกสี่เจ็ดผมผมกั้นหน้ากั้นหลังไว้เบิดเลย
อืม
นะครับ
ค่ะ
ผมปล่อยก่อนหน้านั้นอีกนะ
ค่ะ
หลายๆช่องเห็นผมเป็นพยานหมดเด้ผมบ่ได้เอาเลขนายกมาออกได้แต่ว่าผมฝันถึงนายกมาหาผม
เลขตรงกัน
เลขตรงกัน
ตรงกัน
และก็ซึ่งตรงกับเลขมังกรผมด้วย
ค่ะ
ผมก็เลยนำบักไงดี ครับ หากแมนบุญกุศลตรงนี้มันเกิดเนาะอายพองพอง
ครับผม
ครับมนตการพารวย
ค่ะ
ครับเจ๊ตังคนผู้ไทย
ค่ะ
นะครับปัญหามันเข่าก็ไว้ฝากไว้เป็นการบ้านในเด้อ ผ่านหาสำนักปู่เทพนี่อาจจะเกื้อกูลพี่น้อง อาจสิได้ค่าพริกผงชูรสน้ำปลาได้ค่าห้องได้เพิ่มเพิ่นให้ลูกนะ ได้ข้าวสารกินพัฒนาบุญกุศลเฮามีต่อกันนะครับ
ค่ะ
อย่าซื้อหยังหลายพ่อได้มีเงินส่งให้แม่อยู่เฮือนพ่อได้มีเงินส่งให้พ่ออยู่บ้าน ที่เฮาไปเสี่ยงดวงอยู่กรุงเทพบางเทื่อมันลำบากเด้ครับ บางเทื่อคุณตาคุณยายอยู่เฮือนนะครับ ลูกเต้าเหล่าหลานหากินบ่มุมปากเด้รอแต่เงินลูกหลานมันก็อาจสิบ่เพียงพอ หากแม่นปู่เทพได้ช่วยเหลือหมู่ท่านได้นะครับ ก็ขอให้เลข สี่หนึ่งสี่เจ็ด หกหนึ่งหกเจ็ด ที่ผมได้ประกาศบอกพี่น้องตั้งแต่เป็นอาทิตย์ตั้งแต่ต้นงวดมาก็ขอให้เทพาอารักษ์เหล่าพญานาคทั้งหลายเหล่านาคาทั้งหลายที่อยู่ในลุ่มน้ำโขงดึง สี่หนึ่งสี่เจ็ด ดึง หกหนึ่งหกเจ็ด ไปให้ปู่เทพนำแน่ เพื่อสิได้ซอยพี่น้องปลดหนี้ปลดสินนะครับ ขอบคุณพี่ๆ YouTube ขอบคุณน้องนุ่ง ขอบคุณไอ้ไส้นะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ท่านทุกท่านที่โอสมภาษานะครับเบิ่งแนวทางของปู่เทพ หากแม่นรักศรัทธาในตัวพี่ในตัวน้อง ผู้ที่เพิ่นเฮ็ดคลิปก็ให้ฮักปู่เทพนำเด้ออย่าทิ่มอย่าปาปู่เทพโอสมภาษาเบิ่งคลิปให้มันจบนะครับ อนุโมทนาบุญกับผู้ที่นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ๆเพิ่นทุกท่านน้องๆเพิ่นทุกคนครับ
ครับผมสาธ
สาธ
สา
ุ
ธุสาธุ
สาธุ
อัดซีให้หงายเงือบ
แมนอัดให้เงิบเลยสิ ขั้นให้ตาย บีบให้ขั้นลั่นให้ตาย
สี่
อย่าแมนซีสี่หนึ่งสี่เจ็ดบีบให้มันตายล่องคือหกหนึ่งหกเจ็ดมัดเลยครับ
เก้าพักผ่อน
เก้าพักผ่อนไผว่าซีบอมานะครับซีมาล้านเปอร์เซ็นต์
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ได้หัว